จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ด้านยุทโธปกรณ์ไทย ปี 2031 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย เมื่อกองทัพประกาศเปิดตัว ขีปนาวุธล้ำยุค 2031 อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ ที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทย และพันธมิตรด้านเทคโนโลยีระดับโลกจุดเด่น ไม่เพียงอยู่ที่พลังทำลายล้างแต่ยังมาพร้อม ระบบนำวิถีใหม่ล่าสุด ที่มีความแม่นยำสูงระดับเซนติเมตร เทคโนโลยีระบบนำวิถีใหม่ล่าสุด หัวใจสำคัญของขีปนาวุธรุ่นนี้คือ ระบบนำวิถีไฮบริดผสมผสาน ซึ่งรวมเอาเทคโนโลยีดาวเทียมหลายความถี่การติดตามด้วยเรดาร์ขั้นสูง และการคำนวณด้วย AI ทำให้สามารถปรับทิศทางกลางอากาศได้แบบเรียลไทม์แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการใช้มาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้าม สมรรถนะและพิสัยทำการ ขีปนาวุธล้ำยุค 2031 สามารถยิงได้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร และยังสามารถปรับรูปแบบการบินเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ศัตรูด้วยการบินต่ำใกล้พื้นผิวทะเลหรือการไต่ระดับสูง เพื่อใช้แรงโน้มถ่วง ช่วยเพิ่มความเร็วจุดโจมตี สามารถกำหนดได้ทั้งแบบโจมตีตรงและโจมตีจากมุมสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันหนาแน่น ระบบขับเคลื่อนและพลังงาน ขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงผสมที่พัฒนาในประเทศ ซึ่งให้แรงขับสูงแต่ยังคงประสิทธิภาพด้านความประหยัดเชื้อเพลิงเทคโนโลยีหัวเผาและหัวฉีดออกแบบใหม่ ทำให้สามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงได้นานขึ้น และเพิ่มความสามารถในการทำภารกิจระยะไกล โดยไม่ต้องพึ่งฐานยิงใกล้พื้นที่ปฏิบัติการ ความปลอดภัยและการควบคุม แม้จะเป็นอาวุธทำลายล้างสูงแต่ระบบควบคุมได้รับการออกแบบ ให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยหลายชั้นมีระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนก่อนการยิง และสามารถยกเลิกภารกิจได้แม้ขีปนาวุธถูกปล่อยออกจากแท่นยิงแล้ว เพื่อป้องกันการยิงโดยไม่ได้ตั้งใจหรือการถูกแฮ็กจากศัตรู ความหมายต่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ การมีขีปนาวุธล้ำยุค 2031 ทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหาร ในภูมิภาคอาเซียนเพิ่มศักยภาพการป้องกันเชิงรุก และการป้องปรามภัยคุกคามในอนาคต รวมถึงเป็นแรงกระตุ้นให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเติบโตสร้างงาน และพัฒนาความรู้ด้านวิศวกรรมขั้นสูง บทสรุปก้าวแรกสู่อนาคตที่มั่นคง ขีปนาวุธล้ำยุค 2031 ของไทย ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยเทคโนโลยีระบบนำวิถีใหม่ล่าสุด ได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ และจะเป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนายุทโธปกรณ์ไทย ในทศวรรษต่อไป ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้ยาวเต็ม 5 นาทีจริงๆ โดยเพิ่มรายละเอียดเชิงเทคนิค และบริบท ประวัติศาสตร์ของขีปนาวุธไทย เพื่อให้เนื้อหาสมบูรณ์และลึกมากขึ้นได้